การหลวง
เจอกับการหลวงวโรรสเลยเนาะ
ใช่เตรียมเลยนะเตรียมไอไส้อั่วไว้โตยเนอะ
เจ้าเราเนี่ยเป็นพินนี่เป็น
เป็นปินโบลิ่
พินโบลิ่งอ่ะพินโบลิ่ง
ง เจ้า
อ่ะพิน
เป็นนี่ก็ได้เจ้าเป็นแบบว่าเป็นแบบอันสูบลมเจ้าสูบลมจักรยาน
เจ้าแล้วก็อันนี้ก็เป็นนี่ก็ได้เจ้า
อะอย่าง
แฮมเบอร์เกอร์นี่แฮมเบอร์เกอร์กับแฮมเบอร์เกอร์
มาเป็นแฮมเบอร์เกอร์นะเจ้าเป็นอันนี้ก็ได้จระเข้เจ้าจระเข้งับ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 
โอเคอ่ะเป็นอย่างให้ได้แฮมเบอร์เกอร์
เป็นอย่างเป็นนี่จ้าเจ้า
มาได้
เป็นอย่าง
เป็นที่ปิตา
เป็นผัวก็ได้เจ้าเนี่ยเป็นผัวเจ้า
มาได้
เง่าเป็นผัวก็ได้
เป็นผัวมาได้แต่ว่าเป็นที่เจ้าเป็นไม้เวลาถ้าไข่เจ็บมือเนาะกับดีใจเจ้าเชียร์ลีเชียร์นี่เป็นกองเชียร์
ไม่ได้ไม่พักก็เอามาทุบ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 นี่ก็ได้
บอกเลยว่าเป็นที่คุกสลัดก็ได้หรือว่าเป็นตะเกียบก็ได้
ตะเกียบพุยพุยพุย
และที่สำคัญนั่นสู่ข่าวนี่อ่ะเป็นอาหรือ
อะไร
ไอ้จีปิงปัง
แต่ว่าอย่างก็มาสู้เอิงเอิงเอิง
เอิงเอิงเอ้ยวันที่จะมาขายหวีแปรงผมเอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอ้ยเอ้ยผมแปรงผมหมูป่าเอ้ยเอ้ย
เห็นก็หวีก็ต้องมีกลิ่นสิโอ้ย
หวีบะเหม็น
ขอดมหวี
คนหมูป่าบะเหม็นเนอะ
ถ้าดมหวีก็มาใช่คนหมูป่าแล้ว หวีเจ้ามาใจกล้วย นี่
อันหวีสามอันนี้อ๋อมีผมร่วงเลย
อีดา โอ้ยอีหวีอีตือหวีผมหัวมากโอ้ย อีเง่า
อีเจ็ดเง่า
เง่า
เออนะเออเออเออเอ้ย จริงหน่อย เออเอ้ย จริงหน่อยเออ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 เอาเย้ เย้ เย้เย้เย้
อยู่ด้วยกันแล้วอ้วนเวอร์